ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้กลับมาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อ ครับอย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่หรือว่ากดติดตามพบไปพร้อมเนาะครับเนาะ ครับช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อนำโดยพ่อแต้ม คือเก่านะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อของเซียนหนองคายเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เมื่อวันจันทร์พี่น้อง วันจันทร์ที่ยี่สิบเก้ากคหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์เจ็ดห้า ครับเลขล่างก็ออกสี่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับพอเตรียมกระเชเบิ้งเนาะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ วันที่บ่เบิ้ง ครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบเก้ากคสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาเซียนหนองคายพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่สี่ มาทั้งสี่ทั้งหาได้พี่น้องเด้อครับชุดวินวินเพิ่นก็มีสี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง ครับจับคู่นะครับเน้นสี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์เข้าตรงๆเลยพี่น้อง เห็นบ่ครับ อันนี้ก็คืองวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะสี่ศูนย์เข้าตรงๆ ครับมื้อนี้พอเตรียมพามาติดตามต่ออีกนะครับกับเซียนหนองคายพี่น้อง ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ ครับวันพุธที่สามสิบเอ็ดนะพี่น้อง ใกล้ๆอีกหน่อยพี่น้อง ครับลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ ชัดเจนมั้ยพี่น้องชัดเจนอยู่นะครับเนาะ <coughs> โอ้ ครับอนุญาตบัตรครับนะพี่น้องเด้อ
น่ากินรสกะเพราเกี๊ยวแล่นหน้าแล่นหลังเขา
ครับบนล่างวิ่งรูด เก้ากับศูนย์นะครับ เก้ากับศูนย์เน้นที่เก้าพี่น้อง ครับชุดวินเป็นพี่น้อง เก้าศูนย์หนึ่ง สามสี่ห้า นี่คือชุดวินพี่น้อง
ไปบ่กิน
ครับชุดวินสัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องบัดนี้ ครับก็จะมีหนึ่ง หนึ่งสามพี่น้อง หนึ่งสี่ หนึ่งห้านะครับ ครับหลักศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับ จ่อๆอย่างดูพี่น้อง ครับหลักเก้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ เซียนหนองคายเน้นให้ที่สามหาง ศูนย์สาม เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข้าคอยแตกปังๆอีกเด้องวดนี้เข้าตรงๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาที่สำคัญได้พี่น้องเด้อมักสอบตัวใด เฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ได้ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยให้แตกปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาพ่อแต้มขอฝากช่องไว้ด้วยนะพี่น้องเด้อช่องตะวันพาโชค Channel นะครับ ขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เนาะครับเนาะ ครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับคอยมีแต่โศกแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม